The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin PUBG Free Fire เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาล่ะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในคอนเทนต์ของ Yu-Gi-Oh! กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาทำ10 อันดับจารหมีกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปค่อนข้างนาน 8 วันนี้นานไหมน่าจะนานอยู่นะ ก็วันนี้เลยทุกคนเราจะมาพูดถึง 10 อันดับการ์ดกับดักกับเวทนะครับที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหน้าจีนนะฮะทำให้ฝ่ายหน้าจีนเป็นไข่ต้มเลย ถ้าเจอนี่คือต้องร้องว้าวว่าแบบเฮ้ยนี่ตูโดนแล้วหรือ บางการ์ดนี่ต้องบอกเลยถ้าโดนเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากกดปุ่มแดงในเกม Master Duel เท่านั้น หรือว่าแตะ deck เท่านั้นถ้าเป็นการ์ดของจริง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 10 อันดับการ์ดเวทกับดักที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหน้าจีนเป็นไข่ต้มเนี่ยมันจะมีการ์ดอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็น feeling <laughs> เรียกว่า feeling <laughs> ใหญ่โตไปป่าวะเรียกว่าเป็นความรู้สึกที่เคยใช้แล้วกันนะครับ เป็นความรู้สึกที่เคยใช้ทั้ง 10 อันดับเนี้ยคือผมใช้มาหมดแล้ว แล้วก็วันนี้จะมาจัดอันดับของพวกการ์ดทั้ง 10 ใบเนี้ยว่าใบไหนอยู่อันดับเท่าไหร่กันบ้างนะฮะหลังจากที่ผมได้ใช้ไปอะนะ มาเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ อันดับที่ 10 Battle Mania อันนี้คือสุดยอดการ์ดบังคับโจมตีให้อีกฝ่ายเนี่ยต้องงงแดกว่า อ้าว turn นี้เราต้องโจมตีหรือ เราไม่สามารถบังคับจบ Battle Phase ได้นะครับ ถ้าใบไหนที่มันโจมตีก็คือต้องโจมตีเท่านั้นนะฮะ เอฟเฟกของ Battle Mania เนี่ย หลักๆ คือมันจะไว้ combo กับ Magic Surrender หรือไม่ก็ Magical Surrender ถ้าเรามี 3 ใบนี้อยู่นะครับ combo God มันจะเกิด มันอาจจะเป็น one turn kill ได้เลย ในช่วง Standby Phase เท่านั้นนะครับ เราต้องเปิดใช้งานใบนี้ตอนช่วง Standby Phase เท่านั้นเลย เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะลง monster ใน turn นั้นหรือเปล่า หรือว่าไม่ลง คือเราต้องเปิดวัดไปเลยว่าอีกฝ่ายจะลงไหมนะฮะ ถ้าลงเนี่ย ไอตัวนั้นเนี่ยคือต้องโจมตีเท่านั้น ถ้ามันโจมตีได้ monster ที่หงายหน้าทั้งหมดทุกตัวจะถูกเปลี่ยนเป็นตั้งโจมตีด้วยนะครับ ถ้าเป็นตั้งป้องกันอยู่ก็คือจะถูกเปลี่ยน position นะฮะ แล้วก็จะบังคับให้ monster ฝ่ายตรงข้ามต้องตีเท่านั้น ถ้าตัวนั้นโจมตีได้ อย่างที่บอกไป ซึ่งการ์ดใบนี้ผมให้อยู่อันดับที่ 10 เลย เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างป่วน คือถ้าเรามี monster แข็งๆอยู่แล้วเนี่ย หรือว่ามีกระบอกเวท หรือว่าเป็นพวกการ์ดกับดักที่สามารถเคาน์เตอร์ได้เมื่อถูกโจมตีนะฮะ รับตีนแทนตูหน่อย เป็นการ์ด Mirror Force การ์ดอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเป็น mirror ทั้งหลายอะ่ะ ถ้าอีกฝ่ายไม่มี negate นะครับ ต้องย้ำว่าถ้าอีกฝ่ายไม่มี negate การ์ดนะฮะ แล้วก็ถ้าตัวนั้นเนี่ยโจมตีได้ด้วย ผมเคยทำคลิปไปแล้ว แล้วมันจะมีกรณีที่แบบอีกฝ่ายเนี่ยลง monster มาเพียบเลย แต่มันเป็นจากเอฟเฟกของ d r a g Rubion ไง ซึ่ง d r a g Rubion เนี่ยแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้ว ถ้าเอฟเฟกต์นี้ถูกใช้งานเนี่ย monster ทุกตัวบนสนามจะไม่สามารถโจมตีได้ Battle Mania มันก็จะไม่ส่งผลกับ monster ที่ถูก negate การโจมตีไป แล้วถ้ามันอัญเชิญลงมาอีกปั๊บไอตัวนั้นน่ะมันโจมตีไม่ได้อีกเนี่ยหรือว่ามันมี combo ที่ไม่สามารถโจมตีได้เนี่ยไอการ์ด Battle Mania ใบเนี้ยมันก็ส่งผลไม่ได้เหมือนกัน นะครับนี่คือข้อเสียเลยนะฮะข้อเสียคือมันต้องเปิดใน Standby Phase เท่านั้นนี่แหละ เราไม่สามารถเปิดในช่วง Battle Phase หรือว่าในช่วงจบ Main Phase ที่ 1 ได้ ผมเลยให้มันอยู่อันดับที่ 10 ไงเพราะว่าเป็นการ์ดวัดใจแต่ถ้ามัน combo ติดเนี่ยรับรองเจ๊กแน่นอนนะฮะตัวตึงหน้าตึง <laughs> ผมเคยพิสูจน์มาแล้วด้วยนะครับลองไปดูคลิปนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่อีกฝ่ายตีมานี่คือระเบิด นี่แหละนี่คือความน่ากลัวของ Battle Mania นะครับบังคับให้ฝ่ายโจมตีอันดับที่ 9 Gozen Match นี่คือหนึ่งในสุดยอดการ์ดกับดักที่ทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเนี่ยมี monster เผ่าเดียวกันเท่านั้นนะครับมันเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องซึ่งแน่นอนว่ามันจะอยู่บนสนามตลอดจนกว่าจะถูกทำลายคือถ้ามี monster ต่างธาตุเนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยคือต้องเลือก monster ที่มีธาตุเดียวกันแล้วก็ส่งตัวที่เหลือเนี่ยลงสู่สุสานทุกตัวนะฮะที่อยู่บนสนามคือการ์ดใบนี้มันจะ god ได้ก็ต่อเมื่อเราใส่การ์ดที่มีธาตุเนี่ยเหมือนกันทั้ง deck นะครับอย่างเช่นธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุมืดธาตุแสงที่เป็นธาตุเดียวกันทั้ง deck เนี่ยที่มันแบบลงมาปุ๊บมันไม่โดนขัด combo ตัวเองอะ่ะ <laughs> Gozen Match ก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่แนะนำว่าอาจจะใส่ก็ได้นะครับใส่ก็ได้เป็นการ์ด play safe ได้ด้วยคือมันจะส่ง monster อีกฝ่ายลงสู่สุสานฟรีๆเลยอ่ะมันไม่ใช่การทำลายนะใบเนี้ยเผื่อคนไหนที่กลัวว่าถ้าแบบไปยุ่งกับการ์ดอีกฝ่ายแล้วเนี่ยมันจะขัดได้หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าบางใบนะครับบางใบถ้ามีการทำลายเกิดขึ้นนะฮะมันจะเปิดขัดได้แต่ว่าใบเนี้ยมันคือการส่งลงสู่สุสานซึ่งแน่นอนว่ามันขัดยากนะครับบางใบมันขัดไม่ได้นะฮะเพราะว่าบังคับลงสู่สุสานไงนะแน่นอนว่าใบนี้แหละ Gozen Match นี่แหละเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ผู้เล่นสายธาตุเดียวเนี่ยควรใส่นะฮะแล้วก็เป็นการ์ดหนึ่งที่ป่วนมากๆนะครับถ้าใครโดนขึ้นมาเนี่ย combo ลำต่างธาตุเนี่ยโอ้โหบอกเลยเงียบกิ๊บนะฮะอีกฝ่ายจะใบ้แดกแต่ข้อเสียมันที่ผมให้อยู่อันดับที่9เนี่ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นการ์ดที่ไม่ได้ดีเท่ากับการ์ดที่คล้ายๆกับของมันอย่าง Evenly Matched Evenly Matched นี่ผมว่าดีกว่านะครับ Gozen Match มันการ์ดกับดักที่ต้องเล่นกับธาตุอะเนาะแล้วก็อีกอย่างเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องด้วยซึ่งอาจจะโดนทำลายง่ายๆเลยพวกการ์ดฮาปี้ทอร์นาโดหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์เล็งเป้าการ์ดกับดักทำลายทิ้งเนี่ยไอใบเนี้ยก็จะโดนทำลายไปด้วยนะครับหรือว่ามันจะมี monster บางตัวที่กินกับดักต่อเนื่องเนี่ย ก็เรียบร้อย Gozen Match ก็คือถูกแดกมันก็เลยเป็นข้อเสียข้อหนึ่งที่ทำให้ Gozen Match เนี่ยอยู่อันดับที่ 9 แต่ก็เป็นการ์ดหนึ่งที่ดีใบนี้ อันดับที่ 8 แน่นอนนะครับถ้ามี Gozen Match เนี่ยมันจะไม่มี Evenly Matched ไม่ได้นะฮะอันดับที่ 8 ก็คือ Evenly Matched นี่ก็เป็นหนึ่งในการ์ดกับดักที่สามารถใช้บนมือได้ถ้าบนสนามของเราไม่มีการ์ดอยู่เลย ในช่วงจบ Battle Phase หรือว่า Main Phase ที่ 2 เนี่ยเราสามารถส่งการ์ดอีกฝ่ายออกจากเกมให้เท่ากับการ์ดที่เรามีอยู่บนสนาม อันนี้คือจะนับ Evenly Matched ไปด้วยนะฮะก็คือ 1 ใบนั่นเองสมมติว่าเราใช้งานจากบนมือเนี่ยลงไปปุ๊บแน่นอนแล้วบนสนามเราจะมี 1 ใบอีกฝ่ายก็คือต้องส่งการ์ดทุกใบออกจากเกมเหลือแค่1ใบเท่านั้นในสนามนะฮะมันเป็นการ์ดหนึ่งที่พลิกเกมได้ใบนี้ แล้วมันก็จะมี trick อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมเข้าใจตอนที่ผมทำคลิป แล้วก็มีคอมเมนต์มาบอกนะฮะ บอกว่าคือถ้าจบ Battle Phase เนี่ย มันก็ใช่ หรือว่าเราจะแบบข้ามไป main phase ที่ 2 เลยมันก็ยังใช้ได้เหมือนกันนะครับ บางคนไม่รู้ไง ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าผมไม่เคยเล่นใบนี้นะครับ แล้วแบบผมเพิ่งใช้ครั้งแรกไง แล้วทีเนี้ยไม่รู้ไง <laughs> ก็เลยต้องรอให้ฝ่ายโจมตีมาเท่านั้นไง <laughs> ที่จริงมันสามารถใช้แบบในช่วง turn เรา main phase ที่ 2 ได้เลยนะฮะ เราจะโจมตีก็ได้ไม่โจมตีก็ได้นะครับ แค่แบบข้ามช่วง battle phase ไปอ่ะ เข้า main phase ที่2อ่ะก็ชูใบเนี้ยจากบนมือเนี่ยใช้งานได้เลย นะฮะ อีกฝ่ายก็คือต้อง <laughs> รีมูฟการ์ดออกจากเกม <laughs> ปั่นป่วนพอสมควรนะใบเนี้ยผมว่าถ้าเจอ ก็เจ๊กเหมือนกันก็ตึงเหมือนกัน อันดับที่ 7 Solemn Strike นี่ก็คือสุดยอดการ์ดในตำนาน พระเจ้าส้มหยุดในตำนานนะ ที่มีเอฟเฟกต์ negate monster ที่ถูกเรียกแบบพิเศษ ไอ้การ์ด Solemn Strike เนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการ์ดที่ผู้เล่นสมัยก่อน <laughs> เรียกสมัยก่อนเลยนะ คือมันแก่ไปไหม ใบเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งใบที่คนใส่เยอะนะครับ ช่วงแต่ก่อนคนใส่เยอะเหมือนกันนะฮะ มันมีข้อดีตรงที่จ่าย life point แค่ 1,500 นะครับ life point แค่ 1,500 มันถือว่าค่อนข้างน้อย ถ้าใช้กฎ 8,000 นะ แต่ว่าถ้าใช้กฎ 4,000 เนี่ย ก็ยังถือว่าเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ไม่คุ้มด้วย ถ้ามีทัวร์ไหนที่บังคับกฎ 8,000 นะครับ เป็นกฎพื้นฐานนะ ก็ใส่ Solemn Strike ไปได้นะฮะ มันจะ negate monster ที่ถูกเรียกแบบพิเศษ หรือว่ามีการสั่งใช้งานเอฟเฟกของ monster ตัวนั้นนะฮะ จะถูก negate โดยการจ่าย life point แล้วก็จะทำลายทิ้งไปด้วย อีกอย่างเป็นกับดักเคาน์เตอร์นะฮะ แน่นอนว่ามันกันไม่ได้นะครับ คือถ้าโดนนี่คือจะระเบิด ตัวจะแตกแน่นอนตัว monster ตัวนั้นคือจะแตกเลย แค่ลงมาปุ๊บแบบ Baronne de Fleur อะ ลงมาปั๊บระเบิดตู้มเลยนะ ขนาด Baronne de Fleur ที่ว่า god เนี่ยก็ยังโดน Solemn Strike ยิงได้นะ แล้วผมว่า Solemn Strike เนี่ยมันมีข้อดีมากกว่า Solemn Judgment Solemn Judgment อาจจะ negate พวกเอฟเฟกต์เวทกับดักได้ แต่ผมคิดว่าเวทกับดักเนี่ยมันจะมีกับดักกับเวทอยู่แล้วที่มันสามารถ negate แทนกันได้นะครับ โดยการที่แบบไม่ต้องจ่าย life point ก็ negate ได้ หรือว่ามี monster ที่สามารถ negate กับดักกับเวทได้นะฮะ ส่วนอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ เมื่อมีการลงมอนเนี่ย ก็จะจ่าย life point ครึ่งหนึ่งเหมือนกันทำลายทิ้ง ผมก็ยังมองว่ามันเปลืองอยู่ดีนะครับ เราใส่ Solemn Strike ดีกว่า ต้นเกมเนี่ยถือว่าดีมาก เราไปใส่ไกด์กับดักกับเวทที่มัน negate กับดักกับเวทด้วยกันเองอ่ะ น่าจะคุ้มกว่านะครับ ไม่ต้องจ่าย life point ด้วย อันดับที่ 6 Skill Drain อันนี้คือจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับ มันอยู่ไม่ได้ Skill Drain เนี่ยคือติดอันดับ top tier ของผมเนี่ย น่าจะ 2 รอบแล้วป่ะ นี่รอบที่ 2 ป่ะ รู้สึกเพราะว่าเป็นการ์ดที่ป่วนมาก Skill Drain เนี่ยมีเอฟเฟกก็คือจ่าย life point 1,000 เป็นกับดักต่อเนื่องนะฮะ negate effect monster ทุกตัวบนสนามทั้งหมดออกไปเลย คือ monster ทุกตัวบนสนามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคว่ำอยู่แล้วหงายขึ้นมา หรือว่าเอฟเฟกที่ลงมาปุ๊บเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้ตราบใดที่การ์ดนี้หงายหน้าอยู่นะ ข้อดีของมันก็ negate นั่นแหละนะครับ monster คือวัดที่โจมตีไปเลยอะ่ะ ถ้าไม่มีการ์ดทำลายไม่มีการ์ดแบบพวกเวทกับดักที่ยิงทำลาย Skill Drain ได้เนี่ย ก็คือวัดที่โจมตีไปเลยนะฮะว่าโจมตีใครจะเหนือกว่า แต่ skill Drain จะไม่สามารถป้องกันเอฟเฟกต์จากในสุสานหรือว่าออกจากเกมได้ อันนี้คือต้องย้ำอีกทีนะครับ บางคนถ้าไม่รู้คือไม่รู้จริง ๆ บางคนอาจจะงงว่าเอ้าพี่ถูกทำลายจากสนามแล้วก็มัน activate ได้ไงอะพี่ ก็นั่นแหละนะครับ มันเป็นเอฟเฟกต์จากในสุสานไง การถูกทำลายจากในสนามเนี่ยมันก็นับเป็นอีกหนึ่งอย่าง แต่ว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ยไม่ได้ทำงานในสนาม มันไปทำงานในสุสานแทนนะฮะ skill Drain มันเลยไม่ได้ negate เป็นอีกจุดหนึ่งที่บางคนไม่รู้นะฮะ ผมก็จะพูดให้ฟังแล้วกันนะในคลิปนี้นะโอเคประมาณนี้นะครับ นี่คือ skill Drain นะฮะ การ์ดที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยหน้าจีนระดับต้นๆของเกม Yu-Gi-Oh! เลยดีกว่าใบนี้ อันดับที่ 5 Call by the Grave หรือว่าชี้นิ้วในตำนาน อันนี้คือหนึ่งในการ์ดชี้นิ้วที่เป็นการ์ดเวทมนต์ความเร็วสูงนะฮะที่สามารถ negate เอฟเฟกต์จากในสุสานได้ หรือว่าขัดการใช้การ์ดคืนชีพ monster reborn ในสุสาน แล้วก็เป็นพวกเอฟเฟกต์ที่มันคืนชีพจากในสุสานเนี่ย Call by the Grave ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่สามารถขัดได้ คือไม่ต้องเล่นนะฮะชี้นิ้วบอกเองไปเล่นตรงนู้นไม่ต้องเล่นนะ คือโดนชี้นิ้วเลยนะครับ เป้งๆใช่ไหมเองจะคืนชีพใช่ไหมอย่าง DPE อย่างเงี้ยไปออกจากเกม <laughs> ก็คือเลือกหนึ่งตัวในสุสานเนี่ยบังคับออกจากเกมได้เลย อุระละนะครับที่ว่าแน่นะฮะไอหัวถึก แล้วก็แม็กซีเนี่ยก็โดนเหมือนกัน อีกอย่างมันจะ negate effect ตอนถูกรีมูฟออกจากเกมไปด้วย ถ้าเราชี้ตัวในสุสานที่มีชื่อเหมือนกัน มันจะถูก negate ไปเลยนะครับ ตัวในสนามก็ไม่สามารถใช้เอฟเฟกได้นะ เพราะว่าเป็นตัวเดียวกันไง อ่ะโอเค นี่ก็คืออันดับที่ 5 นะครับ ไม่พูดอะไรเยอะนะฮะ เป็นการ์ดสามัญประจำ deck ของ meta แล้วก็หลายๆคนนะครับในเกมในชีวิตจริงเนี่ย ใบนี้ก็ควรใส่ด้วย อ่ะโอเค ประมาณนี้ อันดับที่ 4 Super Fusion เฮ้ย อันนี้คือทีเด็ด ทีเด็ดเลยใบเนี้ย ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ จับ monster ทุกตัวบนสนามเป็นวัตถุดิบเนี่ยฟิวชั่นกันได้ ถ้า monster ตัวนั้นเป็นเงื่อนไขในการอัญเชิญฟิวชั่นของเราเนี่ย เราสามารถเลือกการ์ดของอีกฝ่ายที่เป็น monster กับการ์ดของเราฟิวชั่นกันได้เลย อีกอย่างเป็นเวทความเร็วสูงด้วย คือใช้ใน turn อีกฝ่ายก็ได้ ส่วนใหญ่เขาจะมานิยมใช้กับพวก Starving Venom นะฮะ ที่เป็นธาตุมืดนะ คือฟิวชั่นธาตุมืด แล้วก็อีกร่างหนึ่งของมันอ่ะที่เป็น 3 หัว ที่อยู่ใน deck Starving เหมือนกันอ่ะไอตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ควรพกใส่ใน deck ด้วยนะฮะ ถ้าใครจะเล่น Super Fusion นะ เพราะว่ามันจะจับ 3 มืดเนี่ยฟิวชั่นกันนะครับ แล้วเรียกมันออกมา คือมันจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เอาไว้ทำลายบอร์ด 3 ตัว
Okay.
ซึ่ง Super Fusion เนี่ย ผมว่ามันเป็นการ์ดหนึ่งที่โกงมากนะฮะ เป็นการ์ดฟิวชั่นที่ใช้ monster วัตถุดิบของอีกฝ่ายเนี่ยมาฟิวชั่นกันได้เนี่ยมันโกงอยู่นะ คือเอฟเฟกต์มันก็โกงแล้ว แล้วก็เป็นเวทความเร็วสูงด้วย คือมันโกงหนักเลยนะครับ ใช้ turn อีกฝ่ายได้ ใครไม่หน้าจีนนี่คือแบบมันอยู่ไม่ได้แล้วอะนะ ใครโดนนี่ต้องหน้าจีนแน่นอนนะครับ ซึ่งผมก็เคยโดนบ่อยแล้วก็หน้าจีนบ่อยๆนะฮะ <laughs> เพราะว่า meta ปัจจุบันมันเป็นธาตุมืดไงส่วนใหญ่ ทั้งบอลโลเนเฟอร์ DPE ก็เป็นธาตุมืด หรือว่า monster ตัวอื่นที่เก่งๆนะฮะ ที่มีพลังโจมตี 4,000 5,000 อะไรเงี้ย ก็เป็นธาตุมืดนะครับ ส่วนใหญ่ก็เลยโดน Super Fusion สังเวยตามระเบียบนะฮะ มันไม่ใช่การทำลายด้วย แล้วก็ไม่สามารถขัดได้ด้วย มันจะมีเทคข้างล่างบอกว่าการ์ดใบอื่นจะไม่สามารถใช้งานได้ ตราบใดที่ใบนี้ยังใช้อยู่ ถ้าใบนี้ออกมาเมื่อไหร่ รับรองเลยว่าเองโดน 100%ไม่สามารถขัดได้ <laughs> อย่างชอบเนะ นี่ก็คืออันดับที่ 4 ของเรา Super Fusion อันดับที่ 3 Infinite Impermanence นี่คือการ์ดสามัญประจำบ้านที่ใครหลาย ๆ คนต้องใส่หนึ่งเลยคือว่ามัน negate effect monster ของอีกฝ่ายได้ 2 คือมัน negate คอลัมน์เดียวกันด้วย <laughs> ถ้า Infinite ไปลงช่องไหนเนี่ย ไอตัวที่โดน negate เนี่ยคือมันโดนอยู่แล้ว ส่วนไอช่องที่เป็นคอลัมน์เดียวกันเนี่ยมันโดนด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นการ์ดกับดักที่ใช้บนมืออีกหนึ่งใบที่ผ่าน <laughs> เรียกได้ว่าผ่านอีกฝ่ายนะฮะคือตู negate เองไปแล้วอะใบนั้นอะไอตัวคอลัมน์ของตัวเองโดนด้วย <laughs> เจ๊กเลยนะเจ๊กเลยโดนนี่เจ๊กเลย แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยการ์ดใบนี้ยังไม่ถูกแบนหรือว่าถูก limit ใส่ 2 ใบ อันนี้ยังนะครับยังในตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยยัง ก็ใส่ 3 ใบนะครับ negate ยับยับใครจะลำมาใช่ไหมไอตัวนั้นลำมาใช่ไหม Speeder อะ Junk Speeder อะนี่เลย <laughs> Infinite Impermanence ป่าไปป้าบเรียบร้อย เงียบกิ๊บนะสนามเงียบเลยนะจากที่แบบคึกคืนไงจะลำใช่ไหมเองโดนแน่ สนามนี่คือเงียบกิ๊บนี่ก็เป็นอันดับที่ 3 นะ Infinite Impermanence สุดยอดการ์ดหน้าจีนแห่งปี อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 อันนี้ผมจะพูดคู่กันเลย เพราะว่าผมอยากให้มันอยู่อันดับที่ 2 ทั้งคู่นะครับกับ Dark Bind แล้วก็ Recall นะฮะสองใบนี้มันใช้งานต่างกัน แต่เอฟเฟกต์คล้ายกัน Dark Bind เนี่ยคือจะใช้ต่อเมื่ออีกฝ่ายใช้งานเวทกับดัก มันจะ negate นะครับ ทั้งสองใบนี้คือเป็นกับดักเคาน์เตอร์นะ มันจะ negate แล้วก็ทำให้ฝ่ายเนี่ยจั่วการ์ดหนึ่งใบ ถามว่าจั่วการ์ดหนึ่งใบเนี่ยคุ้มไหม ผมว่าคุ้มอยู่ คือถ้าเวทกับดักของอีกฝ่ายมันสำคัญน่ะ อย่างเช่น skill Drain น่ะ ถ้ามีบนสนามแค่ใบเดียวอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันเปิดใช้งานมาได้เนี่ยมันจะเรื่องใหญ่ เราเลยต้องใช้การ์ดที่สามารถขัดพวกมันได้นะฮะ นี่แหละนะครับ Dark Bind นี่แหละสามารถขัดได้ แล้วเรตติ้งของในเกมเนี่ยรู้สึกจะเป็น SR ด้วยนะ craft ง่ายไม่ถึงกับ UR คือไม่ต้องจ่ายเลยเลยขอแค่เปิดขึ้นมาเป็นกับดักเคาน์เตอร์อะทำลายทิ้งอะให้ฝ่ายจั่วฟรีหนึ่งใบอะแค่ฟังก็คุ้มแล้วอะสามารถขัด combo อีกฝ่ายได้แบบสบาย easy เลยนะ ต้องพิมพ์ว่า easy เลยนะครับ ถ้าใช้ใบนี้ขัดนะ อีกใบหนึ่งนะครับ เพื่อนซี้ Recall นะใบนี้ก็เป็นอีกใบที่เป็นลูกรัก เป็น rating rank ที่อยู่ UR แต่ว่าโคนามิบอกว่า เฮ้ย ถ้าเอาไปอยู่ UR เนี่ย การ์ดมันล้นแล้วนะครับ UR มันเพียบแล้วลดระดับมา SR บ้าง ทีนี้แหละบันเทิงนะฮะ craft ง่าย ใส่ 3 ใบแบบ easy easy นะครับ Recall ใบเนี้ยเอฟเฟกมันก็คือสามารถ negate monster ที่ใช้งานเอฟเฟกได้ นะฮะ สมมติว่าบอลลอนเดเฟอร์จะ negate เรา หรือว่าเป็นตัวไหนที่มัน negate อะหรือว่าใช้เอฟเฟกแบบจะลำอย่างเงี้ย Speeder อะไรเงี้ยจะลำปา Recall ไปหนึ่งใบ เงียบเงียบกริบเหมือนกับ Infinite Impermanence เลย แต่ว่าใบนี้คือมันใช้จากบนมือไม่ได้นะ มันใช้ได้ตอนที่เราเปิดนะครับ ตอนเปิดในสนาม แต่ข้อดีคือมันจะ negate แล้วก็ทำลายทิ้งด้วยไง Infinite มันทำลายทิ้งไม่ได้นะ มันก็คือจะ negate อย่างเดียว ผมเลยคิดว่า Recall เนี่ย ถ้าเรื่องของแบบอยากทำลายไปด้วยนะ ผมว่า Recall จะคุ้มกว่า Infinite นะครับ Infinite จะมีการ negate ที่เยอะกว่านะฮะ ก็คือคอลัมน์เดียวกันไง แต่ Recall มันจะ negate ได้แค่ใบเดียว แต่มันจะทำลายด้วย แต่ยังไงผมก็ชอบ Recall มากกว่า ส่วนตัวนะ ผมชอบ Recall มากกว่า ใช้ง่ายกว่า craft ง่ายกว่า ถ้าอยู่ในเกมคือ craft ง่ายกว่าเยอะ การ์ดจริงก็ถูกกว่านะครับ <laughs> ผมก็เลยจัดอันดับทั้ง 2 ใบนี้มันอยู่อันดับที่ 2 คู่กันเลย เป็นอยู่อันดับที่ 2 ร่วมเลย คนไหนที่อยากปั่นประสาทอีกฝ่ายนะครับ แนะนำว่าใส่ 2 ใบ อีกฝ่ายนี่คือจะโดนแบบยับยับ แล้วผมเคยใช้ Recall negate ไป 2 ใบอ่ะ อีกฝ่ายออกเกมเลย ไม่เล่นด้วยเลยนะ เพราะว่า Recall ใบเดียวทำพิษ ผมจำไม่ได้แล้วผมเคย cast ไปในช่องเหมือนกัน ก็คือเปิดปุ๊บ negate ปั๊บ อีกฝ่ายบอกไม่เป็นไร negate แค่ใบเดียวไม่เป็นไรจารหมี เดี๋ยวเจอผมอีกใบหนึ่งพอลงมาอีกใบหนึ่งปุ๊บ negate อีกรอบหนึ่ง <laughs> มี2ใบไงหมอบไป2ใบ อีกฝ่ายตัวแตกออกจากเกมไปเลย <laughs> ไม่เล่น ไม่ต้องเล่นนะ เป็นการ์ดไม่ต้องเล่นของจริงนะใบนี้หน้าจีนของจริง เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะครับ ในดวงใจของผมเลยนะอันดับที่ 1 นี่ต้องยกให้เขานะครับ แล้วก็มีหลายใบด้วยนะฮะมันงั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆไม่เอานี้มันอยู่อันดับที่ 1 เนี่ย มันจะอยู่ไม่ได้นะครับ เราต้องหน้าจีนไปพร้อมๆกันถ้าเจอ อันดับที่ 1 Thunderbolt ในตำนานการ์ดระดับตำนานที่เรียกได้ว่ายูกิหรือว่าใครหลายๆคนก็ใช้นะครับ อย่าง Thunderbolt คือคนที่ใช้นี่ยิ้มเลยนะครับ คนที่ลำมานี่คือเครียดเลย คือถ้าไม่มี negate Thunderbolt เนี่ยระเบิดทั้งสนามเลยนะ เพราะว่า Thunderbolt เนี่ยมันจะทำลายการ์ด monster ทุกตัวนะครับ ย้ำว่าทุกตัวที่หงายหน้าที่หมอบอยู่ที่เซตคว่ำโดนทำลายทิ้งทั้งหมด <laughs> ใครโดนดินนาเจก แล้วผมก็เคยโดนติดต่อกันคือไม่รู้เป็นอะไร คือเล่นเกม Master Duel อีกฝ่าย Thunderbolt ใส่ 20-30 ใบได้นะครับ เกือบทั้ง deck คือจั่วได้ปุ๊บ Thunderbolt เจออีกตาหนึ่งจั่วได้ปุ๊บ Thunderbolt แล้วก็อีกใบหนึ่งไอ้นี่นะ Harpy นะครับ ไอ้ Harpy นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันแบบโอ้โหเล่นสายคอนเทนต์กับดักกับเวทนี่ร้องไห้เลย <laughs> จารหมีนี่ร้องเลย คือในคลิปก็แตกเหมือนกันนะฮะคือจะแก้เกมยังไงฮะ <laughs> เจอ Harpy จะแก้เกมยังไงฮะ มันจะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่บอก เอ้า พี่กดออกทำไมอ่ะทำไมพี่เจอ Harpy แล้วพี่แบบไม่แก้เกมให้ผมดูหน่อยอ่ะพี่อยากถามว่าแก้เกมยังไง <laughs> เล่นสไตล์เวทกับดักโดนทำลายทิ้งทั้งหมดแก้เกมยังไงเพื่อนนะครับไหนลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยดิโดนทำลายทิ้งทั้งหมดเวทกับดักไม่มีการ์ดเพราะว่าหมอบหมดแล้ว แก้เกมยังไง <laughs> จะบ้ากะละมังเนี่ยหน้าจีนเลยตอนนั้นผมแบบโอ้จีนเลยนะครับเดิมๆก็แบบเป็นคนจีนอยู่แล้ว <laughs> โดนนี่ก็อีกโอ้หนักเลย เงียบกิ๊บเลยสนามนี่คือโล่งเลยนะปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับเพราะว่าโล่งจริงคือแบบเทปุ๋ยได้เลย
ไอ้เหี้ยแค่
นะโอเคประมาณนี้นะครับนี่ก็คือ10อันดับความเกรียนของเวทกับดักที่ทำให้อีกฝ่ายหรือว่าเราหรือผู้เล่นเนี่ยหน้าจีนได้เมื่อเจอเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอันดับไหนที่แบบแม่งตรงใจกับตูว่ะจาน ก็มาลองคอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปได้นะหรือว่าบางอันดับที่แบบเฮ้ยมันต้องมีว่ะก็ลองมาบอกพี่หน่อยว่าในความคิดเห็นของทุกคนเนี่ยคิดว่าการ์ดใบไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับหรือว่าการ์ดใบไหนที่ไม่มีใน list เนี้ยจะอยู่อันดับเท่าไหร่กันบ้างนะฮะก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันในใต้คลิปได้นะโอเคประมาณนี้ทุกคนนะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel หรือว่าคอนเทนต์ของ Yu-Gi-Oh! 10 อันดับ สวัสดีครับผม